ปลาจะกินนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อน แม่นก่อ โอ้ แม่น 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 โอ้โห นี่ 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 หลังนี้ หลังนี้ ดึงขึ้นมา นี่ ปลาเท่า นี่ ได้นี่ตัวแล้วนะครับ โอ้ ไซส์นี่ก็ใหญ่อยู่นะครับ นี่ ปลายเบ็ดเปียะนะครับ ผมดึงขึ้นมาก่อน โอ้โห ปลายัง ดึงขึ้นมา นี่ ปลาช่อนนะครับ โอ้ ไซส์งามผมแล้วนะครับ เปิ้นหลังนี้ติดก่อครับท่านผู้ชมครับ โอ้ ติด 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 ดึงขึ้นมา นี่ ปลาเท่า <laughs> นึกว่าจะบ่ติดนะครับท่านผู้ชมครับ ดู ไซส์ใหญ่แหมแล้วนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆ ท่านครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้จะปามาปักเบ็ดนะครับผม วันนี้ผมเอาเบ็ดมาประมาณ 80 หลังนะครับ จะลองใส่ดูนะครับ เป็นเหยื่อฮวกนะครับผม นะครับ ในนี้นะครับ ตอนนี้ก็แลงแล้วนะครับ อันนี้จะใส่ในนาน้ำท่วมนะครับ วันนี้มากับทีมงานห้วยหลวงนะครับ กับทีมงานเวียงแก้วนะครับ แล้วก็เคนหนึ่งคนนะครับ วันนี้มาประมาณ 11 คนนะครับ ไป เดี๋ยวผมขอไปปักเบ็ดก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็เดี๋ยวแหมบึดเฮามาดูผลงานของเฮานะครับ ครับท่านผู้ชมครับ ไปปักเบ็ดปิ๊กมาแล้วนะครับผม <laughs> นี่ หนึ่ง สอง แล้วก็ในนี้แหมนะครับ โอ้ ปาด เป็น 10 ตัวป่ะครับท่านผู้ชมครับ ดู
โอ้ ปรากฏใหญ่เนาะ
นักขนาดอะ อ่ะ เดี๋ยวแหมสักกำเดี๋ยวเฮาค่อยไปนะครับ
เอาละครับ
ครับ เดี๋ยวเฮาจะไปใจ๋เบ็ดกันแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้เฮากินข้าวกันก่อนนะครับ ต้มปลากินกันนะครับ
พอฟังเสียงหีบนี่ครับนี่
เดี๋ยว เหมาะแต๊ๆ เนาะ
ครับ มีข้าว
ลาบก็มีเนาะ ลาบต้มปลากินกันนะครับท่านผู้ชมครับ ไป เดี๋ยวเฮาจะไปใจ๋ของเฮานะครับท่านผู้ชมครับ ไปใจ๋รอบแรกนะครับ รอบนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นเขียดนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ ฮวก พอดีไอ้ป๋าน้อยมันคุยนะครับ มันขี้เนาะ เปลี่ยนมันขนาดเลยนะครับ ตะกี้ผมเดินปิ๊กมาเปลี่ยนกู้หลังนะครับ ก็เลยจะเอาเขียดใส่ดูนะครับ ไป เหยื่อหมดลึงเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ดู เอา โอ้ เหยื่อหมดลึง ปอดโธ่ มาดูหลังนี้นะครับ นี่ ดู ป๋าหยังเอ่ย ท่านผู้ชมครับ ดึงขึ้นมา นี่ ปลากดนะครับท่านผู้ชมครับ มาละตัวแรกนะครับ นี่ เดี๋ยวผมเก็บป๋าก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ตัวแรกเข้ามาละนะครับ มาดูหลังหน้านี้นะครับ นี่ ปลากด ปลากดกินอีกหนึ่งตัวนะครับท่านผู้ชมครับนี่ เดี๋ยวผมขอเก็บป๋ากันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหลังต่อไปต่อนะครับ มาดูหลังนี้นะครับ คันเบ็ดเปียะขนาดเลยนะครับ ดู ไปนะครับ ดึงขึ้นมา นี่ ปลากดแหมแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ หลังนี้ก็ติดนะครับ ปลากดน้อย นี่ นะครับ เดี๋ยวผมขอเก็บป๋าไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ป๋าออกขนาดเลยนะครับ ดูหลังหน้านี้นะครับ หลังนี้บ่โดน แต่หลังนี้โดนนะครับ นี่ ป๋าหยังเอ่ย ดู ดึงขึ้นมา นี่ ปลากดแหมตั๋วแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้ แมงนักขนาด เดี๋ยวผมขอเก็บป๋าตัวนี้ก่อนนะครับ ได้แหมตั๋วละ โอ้ มาดูหลังนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ติดก่อ ลองดูก่อน โอ้ ติด ติด ติดอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ โอ้ ไปติดขี้โคลนขี้หญ้า เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมปักกล้องก่อน ป๋าหยังเอ่ย ปลากดนะครับท่านผู้ชมครับ ไซส์งามอยู่ดอก ไซส์ใหญ่อยู่นะครับเนาะ ได้แหมตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอเก็บปลาตัวนี้ก่อนนะครับ มันๆ หลังนี้ก็หลังสุดท้ายนะครับ สำหรับเหยื่อฮวกนะครับ ก็ยังมีอยู่นะครับ หลังนี้บ่หมด ผมก็บ่เปลี่ยนนะครับเนาะ หลังอื่นผมเปลี่ยนเป็นเขียดหมดแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับ ไป เดี๋ยวเราไปพักกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปกันที่พักปุ้นกำนะครับ ท่านผู้ชมครับ ผมปิ๊กมาแล้วนะครับ มาดูผลงานของเขานะครับ <laughs> ปลากดทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมเทก่อน ฮ้อนขนาดเลย ผมจกก่อนเนาะ เทดีกว่าเนาะ
เทตัว
ก็ถือว่าได้อยู่นะครับท่านผู้ชมครับ นี่
ได้ตัว
ก็ถือว่าได้อยู่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูของไอโอนะครับ ไอโอก็ปิ๊กมาแล้ว ได้หลายก็ไอ้
หลายอยู่
กี่ตัวนะ ป๊าดโธ่ นี่เหยื่ออย่างนี้
เหยื่อเขียด
เขียดกะ โอ้ เข้าท่าเลย
เออ ปลาเลี้ยงตัวนี้ตาย
ตายได้
เจ็ดสมอเด้งตายหมดเนาะ
ตัวเจ๊ใหญ่ได้ ดู โอ้ อ่ะ เดี๋ยวมาดูผลงานของไอโอนะครับ
หนึ่ง
อ่ะ นับพอแล้ว ผมก็ปิ๊กมาแล้วนะครับ คนอื่นก็ปิ๊กมากันแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ เปิ้นได้กันจัดนักอะ
สาม
มานี่ผมประมาณ เฮ้ย
สี่
สี่ละ
ห้า
ดู ห้าละ
หก เจ็ด
ตัวจะงามจะงามเนาะ
แปด
ดู
เก้า 10 11 12
12 ตัวแล้วนะครับ 1 โลละ ปลาดุกอะ อันตรายกะ
ตัดเหงี้ยงแล้ว
อ๋อ ตัดเหงี้ยงแล้วกะ ต้องตัดเหงี้ยงเนาะ อันตราย กี่ตัวไอ้ ดู 13
13 ตัว
13 ตัวเนาะ
ครับ
ป๊าดโธ่ เนี่ยครับ ของไอโอ ป๊าดโธ่ ไปกี่กิโลแล้วไหนโอเนี่ย หลายแล้วนะเนาะ
หลายแล้วครับ
โอ้ นักตะกึกเหรอ มันมันอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวมาดูผลงานของคนอื่นก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ของใครพ่องหุปลาล่ำปลาเหลือนี่ อันนี้ของใคร ฮะ โอ้ นี่ก็ได้อยู่นะเนี่ย อันนี้ของใครผมฮู้นะครับ ได้อยู่นะครับ ดู ป๊าดโธ่ สีเขียวนี่ของใครครับ ไอ้หนูกะ โอ้ ท่านผู้ชมครับ เปิ้นได้กั๋น ได้แต๊ได้ว่าดู โอ้ ก้น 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 เดี๋ยวก่อน นี่ นี่ของไอ้คิวเห็นป้าเนี่ย ดู ป๊าดโธ่ ตั๋วจะใหญ่เนาะ โอ้ โอเค ดู ป๊าดโธ่ ท่านผู้ชมครับ โอ้ เปิ้นจะมาได้กั๋นนักขนาด <laughs> ของผมน่าจะไปรอบนี้รอบเดียวนะครับท่านผู้ชมครับ น่าจะบ่ได้ไปแล้วเนาะ อิด <laughs> เหนื่อย <coughs> ครับ เดี๋ยวคืนนี้เฮาก็จะนอนพักผ่อนกั๋นก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ดอก เสียงอึ่งอ่างเหรอ สุดยอดแต๊ ทุกคนก็นอนกั๋นแล้วนะครับ ปุ้น ก๋างสุดก๋างมุ้งกั๋นแล้วนะครับ ไป เดี๋ยวผมก็จะนอนหลังรถนี้นะ เออ หลังรถนี้นะครับ นี่ ปูนอนนี่นะครับ บ่ได้เอาเต็นท์มาสักกำนะครับ <coughs> วันพูกมาเจ๊าเจอกั๋นนะครับท่านผู้ชมครับ คืนนี้พักผ่อนก่อน สวัสดียามเจ๊าครับท่านผู้ชมครับ ไป เดี๋ยวเราจะไปเก็บเบ็ดกั๋นแล้วนะครับผม คนอื่นเปิ้นไปกั๋นหมดแล้วนะครับเนาะ ไป เดี๋ยวเราจะไปดูผลงานเมื่อเจ๊านี้นะครับ ว่าจะได้แหมกี่ตั๋วนะครับเนาะ แต่คืนคนอื่นๆ ก็ได้กั๋นนักขนาดเลยนะครับท่านผู้ชมครับ <laughs> นี่ครับ อันนี้เป๋นบรรยากาศยามเมื่อเจ๊านะครับผม ไป เดี๋ยวไปดูผลงานของเขาเลยนะครับ น้ำแห้งขนาดเลยนะครับท่านผู้ชมครับ น้ำลดลงเร็วขนาดเลยเนาะ เขียดน่าจะแขวนหมดละ น้ำลดลงเร็วขนาดเลยนะครับ โอ้โห โอ้ เขียดแขวนเนาะ น้ำแห้ง โอ้ หลังหน้าปุ้นป๋ากิ๋นนะครับท่านผู้ชมครับ หลังนี้ไม่ติดนะครับ หลังนี้ก็ไม่ติดนะครับ โอ้โห กิ๋นเมินขนาดแล้วนะครับ ปลาช่อน ดึงขึ้นมาก่อน นี่ มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ โอ้ เบ็ดหักเลย ตัวแรก หมาน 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 <laughs> เดี๋ยวผมเก็บป๋าก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไปดูต่อเนาะ มาดูหลังหน้านี่นะครับท่านผู้ชมครับ ติดก่อ โอ้ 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 ท่านผู้ชมครับ เกิดเหตุการณ์นี้แหมแล้ว นี่ แม่น อันเดียว แล้วก็หัว <laughs> เดี๋ยวไปเป๋นอนุสรณ์ไว้ก่อน <laughs> เป๋นที่ระลึกไว้ก่อน เนาะ ป๊าดโธ่ ท่านผู้ชมครับ ปุดเลยเนี่ย ปุดเกิ่ง โห หลังนี้ดูเหมือนจะกิ๋นก่อครับท่านผู้ชมครับ หลังนี้ดูเหมือนป๋าจะกิ๋นนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อน แม่นก่อ โอ้ แม่น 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 โอ้โห นี่ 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 หลังนี้ หลังนี้ ดึงขึ้นมา นี่ ป๊าดโธ่ นี่ ได้นี่ตั๋วแล้วนะครับ โอ้ ไซส์นี้ก็ใหญ่อยู่นะครับ นี่ ตั๋วตี้สอง โอ้โห เสียดายตั๋วนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ดู เนี่ย ขาดครึ่งเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขอเก็บป๋าก่อนนะครับ มาดูหลังนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ดูเหมือนป๋าจะติดแล้วนะครับ นี่ ป๋าเบ็ดเปียะนะครับ ผมดึงขึ้นมาก่อน โอ้โห ป๋ายัง ดึงขึ้นมา นี่ป๋าช่อนนะครับ โอ้ ไซส์งามผมแล้วนะครับ เปื้อนขี้เปอะหมดเลย นี่ครับ ดู ใหญ่อยู่นะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมเก็บเบ็ดก่อนนะครับ อีคิวได้ก่อ เนาะ เปิ้นได้กั๋นนะครับ <laughs> ของเฮาได้สามตั๋วอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ อ่ะ ก็ถือว่าหมานอยู่นะครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูต่อแหมนะครับ หลังนี้ไป หลังนี้ติดก่อครับท่านผู้ชมครับ โอ้ ติด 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 ดึงขึ้นมา นี่ อ๋อ โธ่ <laughs> นึกว่าจะบ่ติดนะครับท่านผู้ชมครับ ดู ไซส์ใหญ่แหมแล้วนะครับ โอ้โห หลุด หลุดพอดี อุ๊ย ก่อน นี่ ป๊าดโธ่ ไซส์ใหญ่อยู่นะครับ นี่ อีกหนึ่งตัว โอ้ มัน ป่ะ เดี๋ยวเราไปดูต่อแหมนะครับ ดู มาดูหลังถัดจากหลังตะกี้นะครับท่านผู้ชมครับ นี่ปลายเบ็ดเปียะ ติดอยู่นี่ อีกหนึ่งตัวนี่ โอ้ ไซส์งามๆ เลยนะครับ มันๆ ป่ะ เดี๋ยวไปดูแหมนะครับ โอ้ มาดูหลังนี้นะครับท่านผู้ชมครับ จะติดก่อครับ นี่ดูปลายเบ็ดแล้วครับ เนี่ย ลุ่มมัน อุ๊บ โดนก่อ โอ้ ติด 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 ติดอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ ดู ปุ้นน่ะ วันขี้โคขี้ยา เดี๋ยวผมขอเอาป๋าก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ผมไม่ได้ขาตั้งกล้องมาสักกำนะครับ นะครับท่านผู้ชมครับ เอาขึ้นมาแล้วนะครับ โอ้ ไซส์นี้น่าจะกิโลแล้วครับ ดู ใหญ่ขนาดเลยนะครับ ป๊าดโธ่ กิ๋นเขียดนี่ ไปหวันขี้ยาขี้โคนะครับ นี่ ดู โอ้ มัน ใกล้จะหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ไป เดี๋ยวเราไปเก็บหลังที่เหลือต่อนะครับ นี่เนาะ ไซส์นี้น่าจะกิโลครับ สองหลังนี้ก็สุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ หลังนี้ก็ไม่ติดนะครับ บ่กิ๋น นี่ผมทำเครื่องหมายไว้นี่นะครับ หลังสุดท้าย นี่ นี่ บ่กิ๋นนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ ไป เดี๋ยวเราไปสรุปกั๋นตี้พักปุ้นนะครับท่านผู้ชมครับ นี่เป๋นบรรยากาศโดยรอบๆ นะครับ ตี้นาน้ำท่วมนะครับ พระอาทิตย์ก่ำลังขึ้นนะครับ ป๋าออกขนาดเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ป๋าชะโดน่าจะเยอะอยู่นะครับ มันไล่กิ๋นป๋าน้อยนะครับ ออกกุบกับกุบกับเลย บรรยากาศนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ ผมก็ปิ๊กมาแล้วนะครับ มาสรุปผลงานของผมนะครับ เดี๋ยวหื้อน้องอีคิวจกออกมาก่อนนะครับ อันนี้เป๋นผลงานตะคืน เสียชีวิตหมดแล้ว <laughs> ปลากดนะครับนี่ อันนี้เขียด อย่างก็กิ๋นฮวก มาดูผลงานเนี่ยนะครับ ดู โอ้ นี่ หนึ่ง สอง โอ้ สอง รุ่นนั้นก็งามๆ เลยนะเนาะ นี่ สาม สี่ ห้า หกตั๋วนะครับท่านผู้ชมครับ
ก้ำเกิ่ง
ก้ำเกิ่ง อ๋อ โธ่ ตั๋วจะใหญ่นะเนาะ
แล้วมันยังบ่เอาไปหมดเนาะ
นั่นเนาะ เอา หูดนั่น
มันกระโดดกินกา
เนาะ นะครับท่านผู้ชมครับ ดู ได้อยู่นะครับนะ อันนี้ของเฮานะครับ อ่ะ เดี๋ยวมารอสรุปของคนอื่นก่อนนะครับ เดี๋ยวรอเจ้าหมู่มาแหมกำนะครับ ตอนนี้ทยอยกั๋นปิ๊กมาแล้วนะครับ
สรุปของไอ้ก่อน
ฮะ ไหน ของปี้ไปไหน แม่นวะครับ
อันนี้มาเป๋นเปี้ยนครับ
อี นะครับ
เฮ้ย มันกินอยู่
ไอ้โอก็ปิ๊กมาแล้วนะครับ เป๋นไงครับ ได้หลายก่อ อ๋อ พอแล้ว โอ้ ได้จะหลายแล้วครับดู อันนี้ของงานของไอ้โอ ตะคืน ได้หลายอยู่แล้วเนาะ ไอ้นุก็ปิ๊กมาแล้วนะครับ ไอ้นุไปไหน ป๋าโธ่
กินปลาสลิด ปลาอยู่โซนนี้หมดอะ
เทเสนในกระสอบนี่
แม่นหมดอะ ไปทางปู๊นอะ
เอาพระเอกต้องเอาทีหลัง นุต้องทีหลัง นุ ของนุต้องทีหลัง
ตัวใหญ่ๆ ทั้งนั้นเนาะ จันหม้อ จันหม้อเนาะ
ตัวน้อยโล 40 อาจจะขายก็
ดู
ตัวน้อยเนี่ยจะเอาขึ้นมาเดียว ไป มันนะ
หก
2 โล
พอเราเปิ้นงัดป๋าขึ้นมา
อันนี้ของลูกอันนี้
แปด
พอเราเปิ้น
10 ป๋ายเหมือนกั๋นเนาะ
งัดป๋างัดขึ้นมาเนาะ พอเรา
เก้าตั๋วก็ โอ้ เข้าท่าอยู่ เข้าท่าอยู่
มาเลยครับ มาเลยครับ
ป๋าโธ่ อันนี้ของใคร
ลูกครับ
ของผมครับ ตึงสองเลย
นี่ใคร ตึงสองกะ ครับ ป๋าโธ่
เทมครับ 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 เทลงเลย
อันนี้เจ้าเดียวกะ
ครับ
ป๋า
กับไอ้
อันนี้รอบเจ้าครับ
กับไอ้สองคน
เอา
สองคน สองคน เอาหาด้วยกันว่ะ
รอบเจ้าเนาะ
โอ้
ป๋าโธ่
ปลาดุก
ได้อยู่นะเนาะ เนาะ โอ้ อะหยังวะ
เดี๋ยว
โอ้ นะครับ อันนี้ของไอ้นุ
โอ้ เปิ้นใส่เบ็ดแต่ใด เปิ้นใส่เป๋นร้อยสองร้อย เดินฮักเนี่ย
เนาะ
เปิ้นบ่ได้กินแล้วก็
นี่แม่นหมดนะครับ ของไอ้นุ
หัวขึ้นอีกอะ
นี่ก็แม่นนะครับ ป๋าโธ่ ไป 10 โล โห ถึงอะฮะ ฮะ น่าจะถึงอยู่เนาะ นะครับ อันนี้ของไอ้นุ อ่ะ เดี๋ยวรอคนอื่นมาแหมก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
อ้ายมีผู้สาวคนหนึ่งอยู่ แต่กูบ่ให้มึงมาอยู่นำ
ตอนนี้ค้างไข่
หาปากแข้งกูวะ
ฮะ เขียนกะ
ครับ กับอัน
ไอ้
อ๋อ กับ
ไอ้วี่ก็จะอยู่ไหน
ไอ้ตุ
ขี้ปุ่มมาบ่ ขี้ปุ่มมาเอ้ย เอาว่ะ
มาละไอ้ตุ เป๋นได 10 โล เออ ป๋าโธ่
ใจเย็นบ่
โอเค พอแล้ว หลายบ่
เออ หลายอยู่แล้ว
โอ้ ตัวงามเว้ย
ป๋าโธ่
ปลาดุก
ปลาดุกไง ปลา ลาบมีแมลงปะ เอาบ่ลาบแล้ว
แล้วล่ะ
ตัวใหญ่นี่
ปลาดุกหลุมนี่
อันนี้ของไอ้ตุ๊
ปลาดุกรัสเซีย เบอร์ทำโมทางโค
เนาะ ใหญ่ขนาดเลยนะครับ
บ่
อ่ะ รอเคนนะครับ เคนอยู่ปู๊นอยู่
ขอรอเจ้าอยู่ที่เจ้าจะว่าดูอะไร
ปลาบ่กินเบ็ด ได้ยินเสียงตะบอก ไปฮอดบ้านมันจบอยู่นี่ เบ็ดก็บ่ล้าง มันบ่ได้มาเหลานำเลยล่ะ
เคนกับปิ๊กมาแล้วนะครับ เป็นไง โอ้ ได้จะนักแล้วน่ะ ตัวใหญ่เนาะ
เคน เอาปลาดุกกับตัว
เออ ก็ได้อยู่แล้วน่ะ เดี๋ยวค่อยมาสรุปกันนะครับ
ตัดเลย
ตัดเลย
โอ้ย ตั้งเลยบัด
ไป ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้วนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวมาดูของไอ้พรกันนะครับ พรได้หลายก่อ โอ้ ไอ้เปิ้นพอให้กำได้ก่อ มาดูผลงานของไอ้พรนะครับ เจ้าของรถไถเฮา นี่ ป๊าดโธ่ ท่านผู้ชมครับ ดู โอ้ ได้นักขนาดเลยนะครับ กี่กิโลหาไอ้พร
ปลาหลิมหายสดเอาดิ
เกิน 5 ก่ะ เนาะ อ่ะ อันนี้มาดูของเคน มาดูของเคนนะครับ ดูผลงานของเคนก่อน ดู โอ้ อันนี้ของเคนนะครับ ได้อยู่ ได้อยู่ มา เอาขึ้นมาให้เลย ตู้เหรอ ตู้ก็ได้หลายอยู่เนาะ ตู้ยกพอแล้ว
ได้ ได้ 2-3 โล
เอา นี่ผลงานของไอ้ตู้อยู่ในหั้นนะครับ อันนี้ของใคร
นี่ของผมครับ
นี่ของไอ้เค
ไก่ครับ
ดู ไอ้เคก็ได้อยู่นะเนาะ
เหมาหมดเลย
โอ้ มัน ฟุกได้ก่อ มาดูของผลงานของฟุก โอ้ ฟุกก็ได้อยู่นะครับ <coughs> ดู
เอาแนววันนี้กัน
อ่ะ อันนี้ของไอ้นุ ดู อ๋อ ทอคนหมาน <laughs> เนาะ เออ <coughs> เนาะ นี่ของไอ้นุ ดู แล้วก็นี่แหม
โอ้ บ่ใช่มัก มักกะสังใส่ปลาอย่างเดียว
เขาถ่าเลย นี่ของอีคิวกะ
อันต๋ายที่ถังไป
อ๋อ ต๋าย
3 โลนะครับ
กะ โอ้ ต๋าย เอาไปแช่น้ำแข็งปุ้นหมดแล้วเนาะ
ครับ
อันนี้ตั๋วเป๋นนะครับ
ประมาณ 3
ดูของ
ได้อยู่
อันนี้ของไอโอนะครับ โอ้ ถือว่ามันกันอยู่เนาะ อ่ะ ไป เดี๋ยวเราก็จะปิ๊กกันแล้วนะครับ
ขนาดต้มปลาดุกมันยังเห็นมาล่ะ ไม่เป็นตัวแล้วทอดไหม
ขอบคุณทีมงานบ้านห้วยหลวงนะครับ อำเภอเทิง จังหวัดเชียงรายนะครับ กับทีมงาน
อันนี้ปิดจ็อบ
บ้านเวียงแก้วนะครับ อำเภอเวียงชัย จังหวัดเชียงรายนะครับ แล้วก็น้องเคนเนาะ เคนบ้านพระเนตรนะครับ
พอแล้ว เบ็ดตัวร้อยเนี่ย
ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง D2K ออกไปลุย Channel ตัวนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าจะไปที่ไหนก็ฝากรับชมกันนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราก็จะเดินทางกลับกันแล้วนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม